สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาตลาดสะแมดำคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จะมาเบิ่งตลาดผักบ้านเด้อพี่น้อง อันนี้ผักบ้านเฮาพี่น้อง ตลาดผักบ้านเรา เห็นบ่นี่ อันนี้ก็ผักเม็กเด้อพี่น้อง นี่ผักเม็ก ผักเม็กบ้านเฮา อันนี้ถั่วแปบ
คุณกินผักเม็กไหม
ถั่วแปบบ้านเฮา อันนี้ก็ผักหยัง อุ้ย ผักกำงามๆ ค่ะพี่น้อง ผักกะแยง กะแยงบ้านเฮา อันนี้ก็ยานางเด้อพี่น้อง ยานาง อุ้ย ผักบ้านเฮาเต็มเลย ผักบ้านเราเต็มเลย ผักกะเดาก็มี
ตัวใหญ่เด้อ นั่นแหละ กับบักใหญ่เลยน่ะ
ผักกะเดาก็มีพี่น้อง ผักแพวก็มี มีทุกผักเลย ผักกระโดนน้ำ ผักกระโดนน้ำ ผักกระโดนน้ำบ้านเฮา ผักกระโดนน้ำก็มี อันนี้ผักกะเดาพี่น้อง ผักกะเดา โอ้ อันนี้ผักแก่นขม ผักแก่นขมครับพี่น้อง นี่ผักแก่นขม ผักนางขมเฮาก็มี อันนี้ผักหยังเนาะนี่เนาะ อันนี้ผักหยังคือพี่น้องเฮ้ย ยายผักหยังเนี่ย
ผักสะแงะ
บ่ สะแงะต้น สะแงะต้นบ่ โอ้ย ผักสะแงะต้นพี่น้อง ผักสะแงะต้น เออ ผักสะแงะต้น
อันนี้นะตำแซ่บ
อันนี้ก็บักขาม
อันกำเท่าไหร่เนี่ย
บักขามจ้ะพี่น้อง
บักถั่วแปะจักบาทหน่อย
ขาม
10 บาท อะไรคะ
เดี๋ยวเลือกก่อน คนก็มาหลายเด้อพี่น้อง อันนี้ผักกาดหิน อันนี้ผักกาดหินบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง ผักกาดหินบ้านเรา เอ้า สักหน่อย น้องๆ ต้นนี้ ข้างล่างก็จะมี ข้างล่างก็จะเป็นปลาแดกค่ะพี่น้อง ปลาร้าบ้านเฮา
อันนี้จักบาทเนี่ย
ปลาแดกบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง อันนี้ข้าวเหนียวบ้านเฮา เหนียวบ้านเฮา โอ้ย มีแต่ของมาตะกินเลยพี่น้อง ซื้อเอา
โอ้ย
ปลาร้า
ให้ยายไปแค่เฮียบ่ได้กินเลย
ปลาร้ากับอันนี้ครับพี่น้อง ได้ปลาร้ากับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวบ้านเฮาครับพี่น้อง
ยายพาเฮียบ่ได้กิน
นะ เอาวางไว้นี่เด้อก่อน คนหลายแฮง อันนี้ก็จะเป็นแผนกปลาเด้อพี่น้อง นี่ปลา ปลากดก็มีพี่น้องนี่ ปลากด ปลาตะเพียน ปลาปาก ปลาปากบ้านเฮา ภาษาไทยเอิ้นปลาตะเพียน อันนี้ก็แมงดา แมงดานาพี่น้อง อันนี้ก็หนังหอยเชอรี่จ้ะพี่น้อง โอ้โห เพิ่นมี อันนี้ ปลาแก้วพี่น้องนี่ปลาแก้วโอ้ยปลาแก้วเราแช่เย็นมาอย่างดีอันนี้ก็ปลาอย่างก่อนนี่ปลาย่อน อันนี้ปลาย่อนบ้านเฮาค่ะพี่น้องปลาย่อนก็มี อันนี้จะเป็นข้าวเมา ข้าวเมาขิงปูดอง ปูดองบ้านเราก็มีนะคะ นี่จ้ะพี่น้องปูดองปูดอง ปูหน้าดองจ้ะอันนั้นก็คือส้มบ่ ส้มเนื้อบ่จัก อันนี้ปูดองบ้านเราโอ้เป็นตาแซ่บแต่พี่น้องเอาไปตำใส่บักฮุงเนาะพี่น้องเนาะ ตำใส่บักฮุงมึงได้เนี่ย อันนี้จะเป็นกบ กบปลาคอ หอยขมจ้ะพี่น้องโอ้ย มีหมดเลย เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้รินสาวอุบลนี้ก่อนนะคะขอไม่คลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้อหนูพามาเบิ่ง ผักบ้านๆอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องคนเอามาจากบ้านเลยเด้อพี่น้องนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กับใครรินสาวอุบลพี่น้องเด้อสุดท้ายคลิปใหม่ๆของรินสาวอุบลขอบคุณจ้าฝากมาคลิปหน้าจ้า